สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยฮานอยวันนี้นะครับวันจันทร์ที่สามสิบมกราคมนะครับเมื่อวานเมื่อวานเป็นยังไง เมื่อวานนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะตามกันต่อนะตามกันต่อ วันนี้นะครับเด่นสามแถวแถวแรกหนึ่ง สองนะครับมากับสี่ สาม ห้า หกปกตินะครับแถวสองพิเศษเจ็ด สองมากับสี่ ห้า หก แปดเนาะแถวสาม วี ไอ พี สอง แปดมากับศูนย์ สาม หก เจ็ดเมื่อวานนี้ไหนเจ็ดเนาะ เด่นวันนี้นะครับเด่น ขอจับสอง เจ็ด มากับ หนึ่งครับหกครับ สี่ครับสาม เออ สองมาสองเจ็ดนะครับสองหนึ่งนะครับสองหกสองสี่สองสาม เจ็ดมาเจ็ดหนึ่งเจ็ดหก เจ็ดสี่เจ็ดสาม หลักร้อยสิบแปดครับ แปดสองเจ็ดนะครับแปดสองหนึ่ง แปดสองหกแปดสองสี่ แปดสองสาม แปดเจ็ดหนึ่งครับแปดเจ็ดหกแปดเจ็ดสี่แปดเจ็ดสาม เน้นไปที่เนาะ เจ็ดดีกว่าเมื่อวานเจ็ดเนาะเน้น สองเจ็ดนะครับ เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดหก แปดสองเจ็ดนะครับแปดเจ็ดหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ดหก สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันจันทร์ที่ สามสิบนะ ตามกันใหม่วันนี้ขอให้สามตัวแตกตรงๆนะครับชุดเน้นเนี่ยเอาไปลุยให้หมดเลย โชคดีครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันนี้ครับ